เรื่องของเรื่องคืนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเส้นทางชีวิต และแนวคิดในการทำงานของครู ผู้สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลูกศิษย์หลากสาขาอาชีพ ครูโจ้สุธีศักดิ์ภักดีเทวา ซึ่งเส้นทางที่กว่าเขาจะกลายเป็นที่รู้จักและยอมรับได้นั้น เขาต้องเจอกับอุปสรรคมาอย่างมากมาย จะเหนื่อยยากขนาดไหน เราจะไปติดตามทั้งหมดนี้ในเรื่องของเรื่อง
สวัสดีครับ หลายคนครับอาจจะคุ้นเคยกับคุณโจ้สุธีศักดิ์ภักดีเทวา ในฐานะของพี่โจ้เดอะสตาร์ครับ แต่เขาคนนี้ครับยังเป็นทั้งครูสอนในคณะประสานเสียง ที่สามารถพาทีมไปคว้ารางวัลการแข่งขันระดับโลก และยังเป็นทั้งนักเต้นและออกแบบท่าเต้นชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ซึ่งเราจะไปเจาะลึกถึงเส้นทางชีวิตผลงาน และไปทำความรู้จักกับเขาคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของเรื่องค่ำคืนนี้ครับ
คุณโจ้ครับความเป็นศิลปินของคุณโจ้นี่มาเรียกว่ามาตั้งแต่ครอบครัวเลยก็ว่าได้
ครับครับฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ ตั้งแต่รุ่นไหนฮะ
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่เอางี้ต้องพูดตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณปู่คือยอแสงครูยอแสงภักดีเทวานะครับ
ครับ
เป็นเหมือนกับศิลปินของกรมศิลปากรเป็นโขนรุ่นที่ได้รับพระราชทานให้เข้าเฝ้าและโปรดเกล้าให้มอบการรำองค์พระพิราบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนนั้นก็รู้สึกจะมี4คนและคุณปู่เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอยู่ที่วังของเจ้าคุณอนุเทวาแล้วก็คุณย่าเป็น
อ่าฮะ อืมอืม อืม
นางละครนางลำนะครับสมัยก่อนของเป็นหลานของเจ้าคุณประยุรวงศ์อยู่อีกวังหนึ่งก็คือวังกับสองวังมาเจอกันแล้วเวลามาแต่งงานกับปู่ก็มาเป็นพ่อ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ชื่อธนงศักดิ์คุณพ่อได้ศิลปินมาเต็มที่ก็ไปเจอคุณแม่อีกแม่เนี่ยกลายเป็นนางละครของกรมศิลปากรแต่เล่นเป็นตัวพระไปปิ๊งกันบนเวทีละครก็คือ
อืม อืม ก็เลยเป็น
ก็เป็นสายศิลปินก็จะตกมาผมเป็น
เชื้อสายศิลปิน
generation คือเป็นรุ่นที่3ถ้าถามแล้วก็คือว่าค่อนข้างจะแรงก็คือว่าจากรุ่นปู่ย่าแล้วมาพ่อกับแม่แล้วก็มาจบที่รุ่นผม
อ่าฮะอ่า
ก็เป็นรุ่นที่3จริงๆแล้วไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้
อืม
นะขอใช้ตัวเรียกตัวเองว่าพี่แล้วกันเพราะพี่ไม่คิดว่าพี่จะมาถึงจุดนี้เพราะเราก็ไม่คิดว่าเราจะมาเป็นศิลปินนี่พูดตรงๆคิดว่าตอนนั้นก็คือว่าเออเป็นครูดีกว่าไม่ได้คิดเรื่องนี้เพราะว่าพ่อร้องเพลงเพราะเหลือเกิน
อืม อืมอืม อืม อืม
พ่อนี่นักร้องแบบโอ้โหรุ่นสุเทพชลินธนงศักดิ์
อ๋อ
รุ่นนั้นคือถือว่าเป็นรุ่นยุคสุดโต่งเป็น top
ตัวแบบเป็น top เป็น top เป็น จตุรเทพว่าอย่างนั้นได้อ่า
ต้องบอกว่าคนต้องรู้จักกลุ่มนี้ไปถนัดหม่อมหลวงบอกราชวงศ์ถนัดศรีอะไรเงี้ยคนจะรู้จักหมดพ่ออยู่ใน
อ่าฮะ
category top five ของเขาเขาก็ถือว่าเขาดัง
อืม การมีคุณพ่อเป็นคุณธนงศักดิ์ มันรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ลูกดาราเนี่ยมันลำบากนะคือคนก็จะบอกว่าถ้าดีก็ดีนะเด็กคนนี้ดีถ้าไม่ดีเนี่ยพ่อเขาดีกว่าเนี่ยสมัยก่อนพ่อหน้าตาดีเราก็เอ๊ะเราตกลงยังไงทักลูกด้วยความรู้สึก
อืม ทักลูก อ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเจอกับพ่อเนี่ยน้อยมากเพราะว่าพ่อผมทำงานกลางคืนสมัยก่อนเนี่ยพ่อจะทำงานจนถึงประมาณตีสักตีสองตีสามกว่าจะกลับบ้านซึ่งเวลานอนของเราอันนี้เราตื่นเช้าไปโรงเรียนเนี่ยพ่อก็ยังไม่ตื่นเพราะฉะนั้นการเจอกับพ่อก็จะเจอกันเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เท่านั้น
อืม อืม อืม
ก็จะเจอกันได้น้อยมากก็
อืม
นี่สิ่งที่ดีก็คือพ่อดังสิ่งที่ไม่ดีก็คือว่าเราอยู่กับพ่อน้อยค่อนข้างจะอยู่กับพ่อน้อย
เคยน้อยใจกับพ่อไหมฮะแบบว่า ด้วยความที่ไม่ค่อยได้เจอกัน
ครั้งหนึ่งที่น้อยใจเขาคือตอนนั้นจะบวช
อืม
แต่พ่อเนี่ยเขาเป็นคนรักงานไงฮะคือแบบว่าเราบอกเฮ้ยจะบวชนะลูกจะบวชไม่มาจ้า ไม่มาวันบวชทำงาน
ทำงาน อืม
แล้วทำงานอยู่ธรรมศาสตร์แล้วบวชอยู่วัดบวรคิดดูซิเสียใจนะว่าแหมไม่มีพ่อวันในวันนั้นที่มาบวชแล้วแต่ก็นั่งคิดยังไงก็ขอให้เขาได้บุญแล้วกันเพราะยังไงเราก็เป็นลูกเขาอะไรเงี้ยแล้ววันลูกเขาก็มาเขาก็เป็นแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
เพิ่งจะมารักกันตอนแก่เนี่ยที่จะแบบ
จริงจริงเหรอฮะ
จริงๆเพิ่งมาจากคล้ายๆบอกเวลาเขาเริ่มงานเขาลดน้อยลงเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวมากขึ้นอะไรเงี้ย
ถึงแม้ครูโจ้จะไม่ได้เลือกเดินตามเส้นทางเดียวกับคุณพ่อ แต่เขาก็ได้นำความรู้เรื่องการร้องเพลง ไปถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ในฐานะครูสอนร้องประสานเสียง ที่สามารถพาทีมไปสร้างชื่อเสียงไกลถึงระดับโลก
กว่าจะทำให้เป็นระดับโลกได้ สำหรับคณะประสานเสียงเซนต์จอห์นยาก
มันยากนะครับมันยากตรงที่ว่าเราเริ่มตั้งแต่ เด็กเอางี้แบบมันเริ่มจากใจรักเราก็ค่อยๆสร้างเด็กมาจากเพลงง่ายๆนะครับพี่เริ่มจากเพลงง่ายๆก่อนเงาไม้อะไรต่อมีอะไรข้างขึ้นเดือนหงายแล้ว
อืม
ตอนหลังนะกลายเป็นวิวาลดี้เป็นโมซาร์ทเพราะเด็กมันอยากจะเรียนรู้เพลงที่ยากขึ้นยากขึ้นแล้วก็แต่ละรุ่นมันก็เลย สู้ก็เลยก็ไปแข่งขันและที่สุดของเซนต์จอห์นอีกอันก็คือการที่ร้องแข่งกับ70แข่งขันสรรเสริญพระบารมีครั้งแรกของประเทศไทย
อือฮึ
ชิงเงิน 500,000 บาท
อ่าฮะ
ชิงเงิน 500,000 บาทตอนนั้นเงินไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือว่าจะต้องไปให้สู่ชัยชนะให้ได้
ทุก คน72เรียนมาเพื่อร้องเพลงเดียวกัน
เพลงเดียวแข่ง
คือสรรเสริญพระบารมี
ในเวอร์ชั่นต่างๆจะร้องยังไงก็ได้วันอันนั้นเป็นความภาคภูมิใจจริงๆเพราะวันที่ประกาศชัยชนะเนี่ย มันที่สุดของประเทศแล้วว่า
ดีใจครับเวลาที่ น้องๆสามารถทำได้ เพราะว่าคนที่เหนื่อยมากๆคือคน คุมเราซ้อมเพลงมันไม่ใช่ง่ายอะร้องเพลงอะ มันร้องตามโน้ตอะแล้วมันก็แบบแล้วมันไม่ใช่เพลงแบบ ตลาดทั่วไปเพลงแบบเจอเพลงคลาสสิกบ้างเจอเพลงอะไรแบบโบราณโบราณบ้างบางทีก็เป็นเพลงแล้วก็ต้องมีเต้นด้วยบ้างอะไรเงี้ยแล้วคนทำงานหนักจริงๆก็คือคนที่อยู่เบื้องหลัง แล้วผมก็ คือความสามารถของมาสเตอร์คือทุกคนก็ยอมรับนะในวงแล้วก็ ถือว่าเราค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าโหดีใจมากที่ในที่สุดเนี่ยวงประสานเสียงเซนต์จอห์นวงเล็กๆนะฮะก็สามารถที่จะไปคว้ารางวัลมาได้
จนกระทั่งเราไปแข่งที่จีนเนี่ยไปแข่งอันนั้นเป็นอันนี้น่ากลัวกว่าต้องบอกว่าอันนั้นน่ะคืออันนี้แข่งกับฝรั่งแล้วแข่งใน category ที่แข่งเป็น category ที่ เป็นเต้นด้วยร้องด้วยแสดงว่าทำของประเทศไทยด้วยเรียกว่าการแข่งขัน scenic folklore แล้วเด็กเราเนี่ยมันก็คือว่า เด็กเล็กไปแข่งกับคน 40-50 อ่ะประกาศเหรียญทองว่าเซนต์จอห์นได้โอ้โห ถล่มเลยอ่ะก็เฮกันแล้วก็มีการเฉลิมฉลองการกระทำบางอย่างเนี่ยมันต้องทำด้วยใจอ่ะพี่ก็เลยสู้ด้วยใจก็เลย ประสานเสียงเซนต์จอห์นก็เลยประสบความสำเร็จก็แล้วอย่างน้อยได้อยู่ในเซนต์จอห์นเซนต์จอห์นก็มีชื่ออ่ะเราทำเสียงวงการประสานเสียงในประเทศไทยพี่ก็ได้ทำให้แล้วพี่ก็ถือว่าโอเค
อืม
นี่คือสิ่งที่พี่ได้ทำให้กับประเทศ
ช่วงหน้าครับกับความรักความมุ่งมั่นที่ทำให้อาชีพนักเต้นกลายเป็นอาชีพที่มากกว่าคำว่าเต้นกินรำกิน พักสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง โซฟีแบบกระชับ Super Active Slim
เริ่มเต้นเป็นอาชีพจริงๆเอางี้ป่ะหรือว่าเต้นกับเป็นอาชีพจริงอะเต้นให้กับเบิร์ดเต้นคอนเสิร์ตเบิร์ดอันแรกที่เปิดสู่ว่าทำเลยนะ
เริ่มเต้นเป็นอาชีพ